بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็กลับมาสู่บทเรียนของเรานะครับซึ่งหลังจากที่ในบทเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องอะไรครับ ใครจำได้ ยาซานนะครับแรกครับสองเรียนเรื่องอะไรครับ เงื่อนไขของการละหมาดอ่าใช่ครับวันนี้เราจะขึ้นสู่เรื่องของรุกล ใช่ไหมครับอัรกานุสศอลาห์หมายถึงรุกลของการละหมาดนั่นหมายถึงรุกลแปลว่าอะไรครับรุกลแปลว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเมื่อเราละหมาด เราจะตั้งใจทิ้ง หรือหรือเราจะลืม ละหมาดก็ใช้ไม่ได้ ใช่ไหมครับถ้าเราตั้งใจทิ้งเนี่ยยังไงก็ละหมาดก็เสียอยู่แล้วสองลืม ลืมละหมาดก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับเราจะต้องอ่าน รอกะอัตเพิ่มขึ้นมาอีกรอกะอัตหนึ่งในสิ่งที่เราได้ลืมไปจะสุญูดซะฮวีแทนไม่ได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุกลของการละหมาดนั้น มีทั้งหมดสิบสี่ประการ พี่น้องจำง่ายๆรุกลของการละหมาดนั้นมีทั้งหมดสิบสี่ประการนะครับประการแรกรุกลข้อแรกใช่ไหมครับคืออัลกิยาม มาอัลกุดเราะห์แปลว่าการยืนตรง ใช่ไหมการยืนใช่ไหมครับ เมื่อมีความสามารถพร้อมกับความสามารถนั่นหมายความว่าอะไรทำไมบรรดาอุลามะต้องระบุคำว่าความสามารถเข้ามา เพราะอะไรครับเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถเนี่ยแปลว่าเราสามารถที่จะ นั่งได้ใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าพูดถึงการยืนละหมาดนะครับฮาฟิซูอะลัสศอลาวาติวัสศอลาติลวุสตาวะกูมูลิลลาฮิ วะกูมูลิลลาฮิดังและพวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาการละหมาดรักษาละหมาดศอลาวาต ละหมาดทั้งห้าเวลาวะศอลาติลวุสตาและละหมาดที่อยู่ตรงกลางละหมาดอะไรครับ ละหมาดอัศร นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าละหมาดอัศรเป็นหนึ่งจากห้าเวลาไหม ละหมาดอัศรก็อยู่ในอยู่ในห้าเวลาของการละหมาดแต่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดว่าให้เรารักษาละหมาดห้าเวลาแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาพูดย้ำว่าและละหมาดที่อยู่ตรงกลางแสดงให้รู้ว่า ละหมาดอัศรเป็นละหมาดที่ มีความสำคัญอย่างมาก ใช่ไหมครับฉะนั้น รอซูลจึงบอกว่าคนที่รักษาละหมาดซุโบฮ์และละหมาดอัศรได้ เขาจะเป็นชาวสวรรค์ ใช่ไหมครับเขาจะเป็นชาวสวรรค์จึงนี้รอซูลบอกใครก็ตามที่เขาละทิ้งละหมาดอัศร การงานที่เขาทำมาจะเป็น โมฆะ แสดงว่าคนที่ทิ้งละหมาดอัซัรเนี่ยเป็นอันตรายใช่ไหมครับเพราะเป็นช่วงเวลาอะไร เป็นช่วงเวลาที่คนกำลัง เหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานตั้งแต่เช้า อัซัรและเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังใกล้จะเสร็จสิ้นจากการทำงานก็อยากจะทำงานให้มันเสร็จเสร็จซะก่อนใช่ไหมครับคราวนี้หากว่าเราทิ้งละหมาดอัซัรนั่นแหละเป็นสัญญาณอันตรายพี่น้องใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาอัซัรเป็นหนึ่งในสองเวลาที่มาลาอิกะห์ ที่มีหน้าที่ ผลัดเปลี่ยนเวรมาลาอิกะห์กลางวันกับมาลาอิกะห์กลางคืนเนี่ยจะมาสับเปลี่ยนเวรกันที่มัสยิดในเวลาซุโบฮ์และเวลาอัซัรมาลาอิกะห์สองกลุ่มจะมาเจอกันที่มัสยิดในขณะที่บรรดาผู้ศรัทธาละหมาดซุโบฮ์และละหมาดอัซัรที่มัสยิดนั่นเองฉะนั้น รุกลประการแรกคือการยืน ใช่ไหมครับคือการยืนนั่นหมายความว่าหากว่าเราไม่สามารถที่จะยืนได้ศาสนาก็ผ่อนผันให้เรานั้นทำยังไงพี่น้องนั่ง ใช่ไหมครับยืนไม่ได้ก็ให้เรานั่งนะครับดังหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับที่มีชายคนหนึ่งหะดีษบทนี้นะจะใช้ตั้งแต่รุกลข้อแรกยันรุกลข้อสุดท้ายพี่น้องจำให้ดีเรื่องราวมีอยู่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ใช่ไหมครับคราวนี้ก็มีอาหรับคนหนึ่งเดินเข้ามานะครับอาหรับชนบทเดินเข้ามาคนหนึ่งเขาก็ละหมาดสองรอกาตในมัสยิดนบี ละหมาดเสร็จเรียบร้อยก็เดินเข้ามาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลกำลังนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็ให้สลามท่านรอซูลว่าสลามุอะลัยกุม รอซูลก็ตอบรับสลาม พอตอบรับสลามเสร็จแล้วรอซูลบอกว่าเอรจิอะ ฟะซัลลิฟะอินนะกะลัมตุซัลลิเจ้าจงกลับไปละหมาดเพราะเมื่อกี้เจ้ายังไม่ได้ ละหมาดแปลว่าอะไรเขาละหมาดหรือยังเมื่อกี้ เขาละหมาดแล้วละหมาดสองรอกาตแล้วแต่ท่านรอซูลใช้คำพูดบอกว่าเจ้ากลับไปละหมาดใหม่เมื่อกี้เจ้ายังไม่ได้ละหมาด แสดงว่าละหมาดที่เขาทำใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้แสดงว่าสิ่งใดก็ตามที่เรา ที่เรากระทำผิดในดุนยาเนี่ย เราสามารถหุกกลมการกระทำนั้นได้ไหม เราสามารถตัดสินการกระทำนั้นได้ หากว่ามีตัวบทที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านรอซูลเช่นเราเห็นคนคนหนึ่งละหมาดในลักษณะแบบที่ชายคนนี้ละหมาดเราสามารถพูดได้ไหมละหมาดของเขาใช้ไม่ได้เราสามารถพูดได้เพราะเราตัดสินตามการตัดสินของท่านรอซูล ไม่ได้หมายความว่าเราห้ามตัดสิน ให้รอวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์ตัดสินมีคนชอบพูดแบบนี้เคยได้ยินไหมครับเราไปตัดสินการกระทำเขาไม่ได้เขาจะผิดจะชอบจะชั่วจะดีจะไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำใช้ไม่ได้หรือเป็นบาปหรือต้องได้รับการลงโทษเนี่ยไม่ได้เพราะผู้ตัดสินคืออัลลอฮ์ เคยได้ยินไหมอันนี้เป็นชุบฮะ นะครับเป็นข้อเคลือบแคลงทำให้เราเกิดความสงสัยทำให้เราไม่กล้าที่จะไปเตือนคนนะครับหรือเตือนพฤติกรรมของคนที่กระทำความผิดฉะนั้นท่านรอซูลบอกชายคนนั้นบอกว่าอิรจิฟะซัลลิฟะอินนะกะลัมตุซัลลิเจ้าจงกลับไปละหมาดเพราะเมื่อครู่นี้เจ้ายังไม่ได้ละหมาดชายคนนั้นก็ หันกลับไปทำตามคำสั่งท่านรอซูลถ้าบ้านเราเรา ไปละหมาดใหม่มายุ่งกับกูฮะ เห็นไหมเป็นแบบนี้ไม่ทำแต่ท่านรอซูลพูดคำนั้นกับซอฮาบะห์ท่านนั้นท่านเดินกลับไปเลยพี่น้องไปละหมาดสองรอกาต ละหมาดเสร็จเรียบร้อยเดินกลับเข้ามาหาท่านรอซูลอีกบอกว่าให้สลามท่านรอซูล ท่านรอซูลก็รับสลามแล้วก็บอกอิรญิฟะศ็อลลิฟะอินนะกะลัมตุศ็อลลิแปลว่ากลับไปละหมาดสองรอบแล้ว รอบที่สองกลับมาไปรอบที่สามก็ยังใช้ไม่ได้ท่านรอซูลบอกกลับไปละหมาดใหม่รอบที่สามชายคนนั้นจึงบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละหมาดสามครั้งแล้วนะครับแปลว่าครั้งที่สี่กลับมาเนี่ยท่านรอซูลก็พูดคำเดิมชายคนนั้นจึงพูดคุณบอกว่าวัลลซีบะอะซะกะบิลฮักฉันขอสาบานต่อผู้ที่ส่งท่านมาด้วยกับความจริงด้วยกับสัจธรรมเนี่ยมาอุฮซินุฆอยเราะฮูฟะอัลลิมนีท่านรอซูลครับฉันทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้โปรดสอนฉันหน่อยเถิด นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าสิ่งใดก็ตามในศาสนาที่เราไม่รู้ ที่เราไม่เข้าใจเราจะต้องหาความรู้หาผู้รู้เหมือนที่ซอฮาบะห์ท่านนี้ถามท่านรอซูลใช่ไหมครับท่านรอซูลสอนเจ้าหน่อยว่าจริงๆแล้วการละหมาดที่ถูกต้องควรจะทำอย่างไรนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับชายคนนั้นบอกว่าอิซากุมตะอิลัสศอลาติฟะกับบิร ใช่ไหมครับอิซากุมตะเมื่อเจ้ายืนขึ้นที่จะละหมาดนั่นหมายความว่ารุกลประการแรกคือการยืนเอามาจากอัลกุรอานเอามาจากคำสั่งที่ท่านรอซูลใช้ซอฮาบะห์ท่านนั้นและเอามาจาก การปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับและในหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับท่านรอซูลกล่าวบอกว่าศ็อลลิกออิมันท่านเจ้าจงละหมาดในสภาพที่ยืนละหมาด ใช่ไหมครับฟะอินลัมตัสตะติฟะกออิดันแต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่สามารถที่จะยืนได้ก็ให้นั่งในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฉันนั่งรถขับรถไป ใช่ไหมไปต่างจังหวัดคราวนี้ในรถมันยืนไม่ได้ข้าก็นั่งละหมาดในรถใช้ได้ไหม ละหมาดใช้ไม่ได้เพราะเราทิ้งรุกลทั้งๆที่เรามีความสามารถเราจอดรถไม่ได้นะครับ ฮะเราจอดรถลงได้ไหมข้างทางก็ได้ปั๊มน้ำมันก็ได้มัสยิดตามทางก็ได้แล้วเราก็ลงไปยืนละหมาด หรือมันไม่มีที่ก็จอดรถแล้วก็เอาผ้าไปปูข้างๆแล้วก็ยืนละหมาดข้างรถแต่ถ้าหากว่าเราขับรถไปถึงเราก็จอดแล้วก็นั่งละหมาดบนรถนั่นละหมาดใช้ไม่ได้ในกรณีที่เป็นละหมาดฟัรดูแต่ถ้าหากว่าเป็นละหมาดซุนนะห์ หากว่าเป็นละหมาดซุนนะห์นะและเรามีความสามารถที่จะยืน แต่ฉันไม่ยืนฉันจะนั่งได้ไหมละหมาดซุนนะห์ได้แต่ผลบุญหายไป ครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับละหมาดซุนนะห์นั่งได้แต่ผลบุญจะหายไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นละหมาดฟัรดูห้าเวลาจำเป็นที่เราจะต้องยืนเมื่อเรามีความสามารถนะครับเมื่อเรามีความสามารถนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเรายืนไม่ได้รอซูลจะบอกให้เรานั่งลงและถ้าหากว่านั่งก็ไม่ได้แปลว่าโอ้โหเจ็บ แย่เลยนอนติดเตียงใช่ไหมครับนอนติดเตียงคนป่วยต้องละหมาดไหมต้องละหมาดละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ขอเราแต่ละคุ้มครองพวกเรานะครับไม่ว่าเราจะป่วยมากเพียงใดเราจำเป็นต้องละหมาดตามสภาพใช่ไหมครับนั่งไม่ได้ลุกขึ้นไม่ได้ก็นอน อาลันจัมนอนตะแคงนอนตะแคงพลิกไม่ได้ก็นอนหงาย ใช่ไหมครับอยู่ไหนล่ะคราวนี้ก็หันเท้าไปทางกิบลัตเลย ใช่ไหมสมมติเราลุกไม่ได้ก็ให้ให้คนที่บ้านเนี่ยหันไปทางกิบลัตเอาอยู่โรงพยาบาลหันไม่ได้เขาไม่ให้หันที่มันแคบก็ละหมาดท่านั้นแหละบางคนชุบหาชัยฏอนมาแล้วบอกว่าไม่ได้ละหมาดแบบนี้ใช้ไม่ได้นะแกนอนละหมาดได้ยังไงอันนี้เราก็กลัวละหมาดใช้ไม่ได้แทนที่จะละหมาดทิ้งซะอย่างนั้นหรือบอกว่านี่ละหมาดไม่หันไปกิบลัตเนี่ยใช้ไม่ได้นะแต่มันหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ทำยังไงพี่น้องเราก็ต้องละหมาดในสภาพนั้นแหละใช่ไหมครับดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะ ตุมดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตามที่พวกท่านมีความสามารถแปลว่าจะต้องพยายามให้ดีที่สุดแล้ว ทำให้ดีที่สุดเสียก่อนนั่นเองนะครับแต่มีข้อ ข้อเตือนข้อหนึ่งคือเรื่องของคนที่นั่งละหมาด แปลว่าเขายืนไม่ได้ เขายืนไม่ได้อาจจะเจ็บหัวเข่าหรืออาจจะเจ็บตรงไหนสักทีอัลเลาะห์ตะอาลาคุ้มครองพวกเรานะครับคราวนี้ยืนไม่ได้เนี่ย มีอยู่สองกรณีกรณีที่หนึ่งคือเดินไม่ได้เลย นั่งตลอด เห็นไหมยืนไม่ได้ปกติเนี่ยก็ไม่ได้เดินไม่ได้ยืนอยู่แล้วจะใช้การนั่งรถจะใช้เข็นจะนั่งอยู่ตรงไหนก็ตามคราวนี้หากว่าเราจะเริ่มละหมาดด้วยการนั่งใช้ได้เพราะเรายืนไม่ได้ แต่นั่งแบบไหนดีกว่านั่งเก้าอี้หรือนั่งพื้น นั่งพื้นดีกว่าเพราะเรา สามารถที่จะสุญูดได้การสุญูดเป็นอิริยาบถที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาอิริยาบถของการละหมาดฉะนั้นนั่งพื้นประเสริฐที่สุดแต่หากบางคนสุญูดก็ไม่ได้ สุญูดไม่ได้ทำยังไงก็นั่งเก้าอี้ได้ใช่ไหมครับแต่เวลานั่งเก้าอี้วางเก้าอี้เนี่ยซอฟละหมาดแบบไหน วางเก้าอี้ ใช่ไหม สมมติว่าซอฟละหมาดของเราอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับเรายืนตรงนี้กัน เก้าอี้คนส่วนใหญ่ชอบดันไปไว้ข้างหลังแบบนี้กับข้าจะยืนให้ตรงเขา หรือบางคนก็นั่งเลยแต่ปัญหาคือ คนข้างหลัง สุญูดยังไงล่ะคราวนี้มุดเข้าไปใต้เก้าอี้มันรู้บางทีสุญูดอยู่มันดันเก้าอี้มาปกอีกฉะนั้นวิธีการก็คือเก้าอี้หลังเก้าอี้ให้ตรงกับซอฟต่อให้เวลาที่คุณยืนน่ะคุณจะยืนอยู่หน้าเขาแต่สำคัญคือตอนที่คุณนั่ง เห็นไหมคุณรุกัวคุณสุญูดอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะครับคุณก็อยู่ในแถวเดียวกับญะมาอะห์สองเวลาสุญูดในขณะนั่งเก้าอี้ไม่ต้องหากล่องไม่ต้องหาเก้าอี้อะไรมาแล้วก็ ลงไปอย่างนั้นนะครับ นะครับไม่ต้องหากล่องไม่ต้องหาอะไรมาลองนะครับ กรณีที่สองคนที่เดินได้ เดินอันนี้อันตรายเดินแบกเก้าอี้ลากแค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 กมาพอมาถึงซอกขานั่งอัลลอฮุอักบัรเลย ละหมาดใช้ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับเพราะเราทิ้งการยืนทั้งทั้งที่เรามีความสามารถเราสามารถจะยืนได้ก่อนแต่ตอนรุกัวหรืออาจจะยืนนานมากไม่ได้ใช่ไหมครับให้เรายืนตักบีรซะก่อนยืนตรงก่อนตักบีร เห็นไหมยืนตรงก่อนก็อยู่ข้างหลังยืนตรงตักบีรถ้าสาวว่ายืนไม่ไหวแล้วนะค่อยนั่งลง ใช่ไหมครับเพราะเราต้องทำตามความสามารถให้สุดความสามารถเสียก่อนเพราะเมื่อกี้ตอนเดินมาเนี่ยเดินลากเก้าอี้บางทียืนคุยกันยงยงยงนิ่งพอมาถึงเก้าอี้วางอัลลอฮฺอักบัรฮ่าทิ้งไปแล้วรุกลหนึ่งรุกลทิ้งแปลว่าจำเป็นทิ้งตั้งใจทิ้งใช้ได้ไหมละหมาดละหมาดใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อแรกข้อที่สองตักบีเราะตุลอิหรอม เราเรียกว่าตักบีเราะตุลอิหรอมตักบีเราะตุลอิหรอมเป็นกุญแจเข้าสู่การละหมาด เป็นกุญแจเข้าสู่การละหมาดเป็นอิริยาบถแรกนะครับที่จะทำให้สิ่งที่เคยถูกอนุญาตก่อนละหมาด ถูกห้ามทันทีตอนยืนน่ะยังไม่นะตอนยืนเพราะเราต้องยืนในละหมาดใช่ไหมแต่สิ่งแรกที่จะพาเราเข้าสู่การละหมาดคือการตักบีร ใช่ไหมครับตักบีรตุลอิหรอมพอเราตักบีรแล้วเนี่ยตักบีรแปลว่าการให้ความยิ่งใหญ่โดยการกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัร จะต้องพูดว่าอัลลอฮุอักบัร เป็นถ้อยคำนี้ถ้อยคำเดียวเราจะพูดว่าอัลลอฮุอะซอมละหมาดใช่ไม่ได้ ตักบีรคือการกล่าว อัลลอฮุเราจะต้องกล่าวถ้าอยู่เงี้ย ไม่ได้นะครับกล่าวคืออัลลอฮุอักบัรแต่ก็ไม่ใช่ต่างคนอัลลอฮุอัลลอฮุโอ้โหทั้งสุเราะห์มีแต่อัลลอฮ์ ให้ตัวเองรู้ว่ากล่าวอัลลอฮ์ ใช่ไหมครับลิ้นกับปากขยับละใช่ไหมครับ ฉะนั้นหนึ่งการกล่าวตักบีเราะตุลอิหรอมเรียกว่าตักบีเราะห์อัลอิหรอมเพราะว่าพอกล่าวแล้ว สิ่งที่เคยถูกอนุญาตก่อนการกล่าวก่อนละหมาดนะจะถูกห้ามทันที อะไรการกินการดื่มการพูด เห็นไหมทำได้ไหมก่อนละหมาดทำได้แต่พอตักบีรปุ๊บ ห้ามละเพราะเราตักบีเราะตุลอิหรอมไปแล้วเหมือนกับคนที่ไปทำอุมเราะห์ทำฮัจญ์เราเรียกว่าครอง อิหรอมแต่คนเข้าใจว่าครองอิหรอมคือการใส่ผ้าสีขาวสองชิ้นสำหรับผู้ชาย และผู้หญิงก็แต่งแต่งกายตามปกติคำว่าครองอิหรอมไม่ได้แปลว่าการใส่เสื้อผ้าสองชิ้นนะครองอิหรอมคือการตั้งเจตนาว่าจะทำฮัจญ์หรือทำอุมเราะห์ใช่ไหมครับนั่นแปลว่าเมื่อเนียดอิหรอมแล้วเนี่ยสิ่งที่เคยถูกอนุญาตก่อนครองอิหรอมเนี่ย จะถูกห้ามโดยทันทีเช่นการใส่น้ำหอมการตัดผมการใส่รองเท้าบูท ใช่ไหมครับหรือการทำ อักนิกะห์ห้ามใช่ไหมครับฉะนั้น เราเรียกว่าตักบีเราะตุลอิหรอมตักบีเราะตุลอิหรอมความหมายที่สองก็คือเพราะทั้งสองความหมายเวลาที่เรา รุกัวเวลาที่เราสุญูดเวลาที่เราขอดุอาในในละหมาดเนี่ยนั่นเป็นการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ใช่ไหมเพราะคำว่าตักบีรแปลว่าอะไร ตักบีรแปลว่าการให้ความยิ่งใหญ่ ใช่ไหมครับฉะนั้นอิริยาบถต่างๆในละหมาดนั้นล้วนแต่เป็นการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับฉะนั้นวิธีการก็คือกล่าวว่าอัลลอฮุ อัก บัรเราจะกล่าว ก่อนยกมือ หรือพร้อมกับการยกมือ หรือหลังจากยกมือแล้วเช่น กล่าวก่อนยังไง อัลลอฮุ อักบัรเราก็ยกมือ เห็นไหมครับหรือบางคนอัลลอฮุอักบัร ยกมือเท่า เท่าบ่าปลายมืออยู่ที่บ่าหรือเราจะทำยังไงอัลลอฮุอักบัรพูดก่อนอัลลอฮุอักบัร แล้วจึงยกมือขึ้น ทำได้สามอย่างมีรายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถกระทำได้ฉะนั้นเราจะเอาวิสวาสมาใช้ตรงนี้ไม่ได้บางคนบอกว่าต้องวืบอัลลอฮุอักบัร เคยเห็นไหมครับเนียดด้วย เนียดด้วย กล่าวด้วยมือลงด้วยพึบต้องทุกอย่างต้องแบบฟุบเข้าพร้อมกันไม่มีหะดีษรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถกระทำได้ทั้งสามอย่างอัลลอฮุอักบัร พูดตักบีรก่อนแล้วจึงยกมือหรืออัลลอฮุอักบัรพร้อมกัน หรือ อัลลอฮุอักบัรยกมือก่อนแล้วจึงกล่าวตักบีรนะครับฉะนั้นอันนี้เป็น ประการที่สองดังดังหะดีษบทเมื่อครู่นี้แหละครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับชายคนนั้นบอกว่ากุมตะนะครับกล่าวบอกว่าละอิดากุมตะอิลัสศอลาติฟะกับบิรเมื่อเจ้าลุกขึ้นละหมาดยืนละหมาดลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะละหมาดให้กล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรนะครับ ถ้าคนบอกว่าอัลลอฮุอัชบัรมีไหมแบบนี้เคยได้ยินไหม อัลลอฮุอัชบัรไม่ได้นะครับละหมาดใช้ไม่ได้นะครับแอชไม่ได้ไม่มีแอชต้องอักบัรนะครับต้องต้องฝึกคำให้ดีนะครับ รุกลข้อที่สามคือการอ่านซูเราะห์ ฟาติฮะห์ นะการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นรุกลหนึ่ง จากรุกลทั้งสิบสี่ประการของการละหมาดนะครับคราวนี้นั่นหมายความว่าเมื่อเราจงใจทิ้งการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาดแปลว่าละหมาดใช้ได้ไหม มาใช้ไม่ได้ นะครับหรือว่าเราลืมที่จะอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาดละหมาดใช้ได้ไหม ละหมาดใช้ไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งรอกาตอันนี้คือโดยรวม ส่วน เมื่ออิหม่ามอ่าน เสียงดัง มะมุมต้องอ่านฟาติฮะห์ไหม เห็นไหมครับอันนี้เป็นข้อขัดแย้งในระหว่างบรรดา อุลามะไม่ใช่ของเรา อุลามะขัดแย้งกันใช่ไหมครับแต่ขัดแย้งกันบนหลักฐานหน้าที่ของเราคือปฏิบัติตามในสิ่งที่เรามั่นใจว่านั่นใกล้เคียงกับหลักฐานมากที่สุดแต่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือการที่เราควรจะต้องอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ไม่ว่าอิหม่ามจะอ่านเสียงดังคือละหมาดซุโบฮ์ละหมาดมักริบละหมาดอิชาหรืออิหม่ามจะอ่านเสียงค่อยเช่นละหมาดซุฮรกับละหมาดอัซัรเราจำเป็นต้องอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ในทุกๆรอกะอะห์นะครับเราควรจะอ่านอ่านตอนไหนอัลลอฮุอักบัร เราขึ้นไปเราอ่านอะไรก่อน วัจญะฮตุ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะอัลลอฮุอักบัรกะบีรออัลลอฮุมะบะอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายอ่านดุอาอิสติฟตาห์บทใดก็ได้ เห็นไหมครับอ่านดุอาอิสติฟตาห์บทใดก็ได้เราอ่าน ของใครของมันหรือเราต้องรอให้อิหม่ามอ่านก่อน ผมถามพี่น้อง ดุอาอิสติฟตาห์เนี่ยเรารู้ไหมอิหม่ามอ่านบทไหน เราไม่รู้แสดงว่าเมื่อเราเข้าละหมาดแล้วเราอ่านเลย เราอ่านเลยของใครของมันพอเราอ่านจบแล้วอิหม่ามยังไม่อ่านฟาติฮะห์เราสามารถจะอ่านฟาติฮะห์ได้ เราสามารถจะอ่านฟาติฮะห์ได้ก่อน เห็นไหมแล้วก็อ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่านฟาติฮะห์ก่อนหรือเราจะอ่านฟาติฮะห์ในขณะที่อิหม่ามอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เช่นอิหม่ามบางคนอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแล้วเขาหยุดแต่ไม่ได้มีซุนนะห์ให้อิหม่ามหยุดเพื่อให้มะมุมอ่านฟาติฮะห์นั้นไม่มีแบบอย่างแต่หากว่าเป็นปกติที่อิหม่ามเขาจะเว้นวรรคเราก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เห็นไหมครับอ่านค่อยๆของเราพออิหม่ามอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเราก็อัลเราะห์มานิรเราะฮีม ก็ได้หรือ เมื่ออิหม่ามอ่านฟาติฮะห์จบแล้ว ใช่ไหมครับเราก็อ่านหลังจากที่อิหม่ามอ่านฟาติฮะห์จบแล้วถ้าอิหม่ามเขาอ่านซูเราะห์ต่อล่ะเราก็จำเป็นต้องอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ให้จบ เพราะท่านรอซูลละหมาดนำซอฮาบะห์ครั้งหนึ่งพอละหมาดเสร็จท่านรอซูลถามเมื่อกี้ใครอ่านอะไรตามหลังฉัน ซอฮาบะห์ท่านได้บอกฉันอ่านเองท่านรอซูลท่านรอซูลบอกว่าอย่าอ่านสิ่งใดแข่งกับฉันเป็นอันขาดเมื่อฉันเป็นอิหม่ามนอกจากซูเราะห์ ฟาติฮะห์แปลว่าต่อให้อิหม่ามอ่านอยู่เราอ่านฟาติฮะห์ได้ไหม อ่านได้ นะครับฉะนั้นที่ปลอดภัยที่สุดคือให้เราอ่านเถอะพี่น้องใช่ไหมครับให้เราอ่านเถอะครับนะครับคราวนี้การอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของซูเราะห์ฟาติฮะห์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราอ่านวันหนึ่งคืนหนึ่งกี่รอกะฮ์กี่ครั้ง ฟัรดูมีกี่รอกะฮ์ครับ สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดรอกะฮ์ใช่ไหมครับแสดงว่าวันหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยเราอ่านสิบเจ็ดครั้งไม่นับ ละหมาดซุนนะห์ใช่ไหมครับแล้วซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นอะไร ดุอา ซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นดุอา อยู่ที่ว่าเราพิจารณาหรือเปล่า เป็นดุอาตั้งแต่แรกยันจบเนี่ยอันแรกเป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์เป็นการชื่นชมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็มีดุอา ซูเราะห์ฟาติฮะห์ยังเป็นหนึ่งในดุอาที่ใช้อ่านเป่าคนที่โดนแมลงป่องต่อย โดนงูกัดโดนสิ่งมีพิษอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วก็เป่า ใช่ไหมครับเป็นหนึ่งในดุอาที่ใช้ในการรุกยะห์หรือรักษาอาการเจ็บป่วยได้นะครับ อีกประการหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียก ซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่า ศอลาห์ เรียกว่าการละหมาด ใช่ไหมครับการละหมาดนั้นมีหลายอิริยาบถ ใช่ไหมแต่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกอะไรเรียกซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่าละหมาดแสดงว่าละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่จะต้องที่จะต้องอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ใช่ไหมครับดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเป็นหะดีษกุดซีกอซัมตุสศอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิศฟัยน์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าข้าได้แบ่ง แบ่ง ใช่ไหมครับแยกในการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ของบ่าวของข้า ระหว่างข้ากับบ่าวของข้าออกเป็นสองส่วนแปลว่าเมื่อบ่าวข้ากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนใครพูดเราพูดอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ก็จะกล่าวบอกว่าฮามิดานีอับดีบ่าวของข้าสรรเสริญข้า แปลว่าทุกเวลาที่เราละหมาดและเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ประหนึ่งเหมือนกับเรา สนทนากับอัลลอฮ์ แต่เมื่อเราจับอัลกุรอานมานั่งอ่านนั้นประหนึ่งเหมือนกับอัลลอฮ์ตะอาลาสนทนากับเราเพราะเราอ่านอะไร คำพูดของอัลลอฮ์แต่เมื่อเราละหมาดเราอ่านฟาติฮะห์เรากำลังพูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นจะมีอิบาดะห์ใดที่ประเสริฐยิ่งกว่าการละหมาดอีกไหม เห็นไหมเพราะเราสนทนากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเวลาที่เรายืนอ่านกัน ยี่สิบ สามสิบ คนเนี่ย มีใครสงสัยไหมอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบเรายังไง มีใครเคยสงสัยไม่ใช่เรื่องสงสัยเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสามารถ ที่จะตอบเราได้ อัลลอฮ์ตะอาลายิ่งใหญ่ ใช่ไหมครับฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องสงสัยเลยว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะลงมาที่ฟากฟ้าดุนยาในทุกๆค่ำคืนอย่างไร เห็นไหมโลกเรามีอยู่กี่ประเทศเองเวลามันมีอยู่เท่าไหร่เองเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาลงมาด้วยความยิ่งใหญ่ตามความเหมาะสมกับพระองค์ความสูงส่งของพระองค์สบาย เพราะในเมื่อพระองค์ยังสามารถที่จะตอบตอบการกล่าวฟาติฮะห์ของเราได้เพราะผู้ที่บอกคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามัสยิดฮารอมนะละหมาดที่นะช่วงฮัจญ์ เดือนรอมฎอนสิบคืนสุดท้ายเนี่ยเป็นล้าน อ่านฟาติฮะห์พร้อมกันตามอิหม่าม และรอบโลกเท่าไหร่ เราแต่เรายังสามารถที่จะตอบกลับได้เลยฉะนั้นการลงมาที่ฟากฟ้าดุนยาง่าย ใช่ไหมครับคราวนี้ เมื่อเรากล่าวบอกว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะกล่าวว่าอัซนาอะลัยยะอับดีบ่าวของข้ากำลังสรรเสริญข้ามาลิกิยอมิดดีนอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบกลับมาบอกมัจญะดะนีอับดีบ่าวของข้ากำลังให้ความยิ่งใหญ่ต่อข้าให้อำนาจต่อข้าเพราะคำว่ามาลิกแปลว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงเป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดในวันกิยามะห์พอเราพูดว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกเราจะเคารพภักดีและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราจะขอความช่วยเหลืออัลเลาะห์ตะอาลาก็จะกล่าวบอกว่าฮาดาบัยนีวะบัยนะอับดีวะลิอับดีมาซานนี่คือสิ่งที่อยู่ระหว่างข้ากับบ่าวของข้าแปลว่าเมื่อครู่นี้ เราสรรเสริญอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องสรรเสริญอัลเลาะห์แต่หลังจากนี้เป็นดุอาที่เราขอจากอัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับละ เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับบ่าวแล้วพระองค์จึงบอกว่าและสำหรับบ่าวของข้าจะได้ในสิ่งที่เขาขอเราขออะไร อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนขอทางอันเที่ยงตรงใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของการละหมาดความประเสริฐของการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์และความประเสริฐของการที่เราได้กล่าวซูเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่งเป็นการตอบโต้หรือเป็นการสนทนากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเวลาที่เรามองไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ทรงมองเห็นเรานี่แหละอิห์ซานเมื่อเราอ่านด้วยหัวใจที่เราผูกพันอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้รับกับความดีงามคราวนี้พี่น้องคิดดูสิครับว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว ห้าสิบเราอ่านละหมาดมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ยสมมติอ่านละหมาดมาตั้งแต่อายุห้าขวบสี่สิบห้าปีน้อยๆเนี่ย เห็นไหมสี่สิบห้าปีเราละหมาดนะ เราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ในวันหนึ่งสิบเจ็ดครั้งปีหนึ่งกี่ครั้งสี่สิบกว่าปีกี่ครั้ง และเป็นดุอาทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับฉะนั้นนี่ทำให้เรารู้ถึงความยิ่งใหญ่และความสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้พวกเราอ่านและได้กระทำในสิ่งที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างมากมายนะครับแต่ปัญหาคือ บางทีเราอ่านโดยที่เราไม่รู้ความหมายไม่รู้ว่าสิ่งที่เราอ่านไปนั้นคืออะไรไม่รู้ว่านั่นคือการสนทนาระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีศาสนาได้ไหมที่เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันจะมีศาสนาได้ไหมที่เข้าเฝ้าพระเจ้าวันละห้าครั้งและมีศาสนาได้ไหมที่ได้สนทนากับพระเจ้า ไม่มีแล้วนอกจากอิสลามแต่ เราไม่ให้ความสำคัญหรือเราไม่รู้ถึงความสำคัญตรงนี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความดีงามให้แก่พวกเรานะครับฉะนั้นกี่ข้อแล้วพี่น้อง สามหนึ่งอะไรครับการยืนสองตักบีเราะตุลอิหรอมสามการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เดี๋ยวเจอกันคาบสองนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม